สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ วันนี้ก็พอกับช่องวินวินคนหากินแหลกนะครับ เขามา เก็บเห็ดในพะลานครับวันนี้ขึ้นไม้เก่าครับผู้จองครับ ตอนนี้ก็เวลาตีหากว่าๆนะครับเนาะ พอกันวันนี้ก็วันที่หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับไปเก็บเห็ดระโงกกันครับไป เห็ดระโงกเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ออกน้ำพะลานครับ มันนี้ก็สิได้ย่างน้ำพะลานแหละครับย่างขึ้นมามีสัญญาณแล้วครับว่าเห็ดระโงกออกน้ำพะลานครับไปเบิ่งกันต่อครับนะครับพ่อแม่พี่น้องดอกงามๆนี่ครับ แยกกันไปกับแฟนนะครับตอนนี้ครับ เบิ่งกันต่อครับ ครับสิประมาณนี้แล้วนะครับเนาะ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ พี่น้องภายในมือเดียวครับ เมื่อวานผมก็ย่างมาได้อยู่นี่ครับ บานนะครับเป็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เห็ดเพิง ติ๋วนะครับบ้านนอกเพิงติ๋วใหญ่ สามดอกเลยครับพี่น้องนี่ครับ พี่น้องบาน พอแล้วนะครับเห็ดระโงกพลานนี่นะครับเนี่ยนะครับ เห็ดระโงกเหลืองนะครับพี่น้องครับ หมู่นี้ใหญ่เติบครับ ประมาณสิบกว่าดอกนะครับเนาะ เก็บใส่ตานะครับ อย่าลืมนะครับถ้าแถวพื้นที่พ่อแม่พี่น้องมีปลาพะลานแนวนี้ครับเขาเบิ้งนะครับ เริ่มออกแล้วครับเมื่อวานผมเลาะเบิ้งอยู่บ่เห็นครับ มาเห็นอยู่ทางขึ้นมานะครับพี่น้องครับ นะครับสิประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง นั่งทับบางหันเนาะครับ โอ้บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ มันออกหมู่ใหญ่ครับ ดอกก็ยังเหลืออยู่ครับดอกซุ่ม บ่ได้ทับนะครับเนาะ ออกมาทางหลังบ่ได้หาเบิ่งดีๆครับเพราะว่าบ่อยากเคลียร์มันเนาะครับเนาะ นี่นะครับ โอ้เหลืองนะครับเนาะ ดอกงามครับ เดี๋ยวไปเสร็จเอาอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเพราะว่า เกิดในดินทรายกันเนี่ยนี่แหละครับประมาณนี้นะครับพ่อพี่น้องครับ เบิ่งกันต่อครับบานเลยครับพี่น้องครับเมื่อวานมาบ่ฮอดนี่ครับ แล้วก็สิหาเบิ่งกันต่อไปนำพระลานนี่เก่านะครับจังจะขึ้นดงนะครับจูมก็มีครับพี่น้องไป นี่นะครับสองจูม ไปครับเบิ่งกันต่อพี่น้องครับออกเป็นแปลนแนวนี่แหละครับ พี่น้องเขาดงครับบันขึ้นจากพระลานมาครับ เห็ดเผิงอีตันนะครับเนาะ หรือว่าเห็ดเผิงคุณตันเพิ่นว่า นี่แหละครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องละโงกขาวนะครับบันสองดอกสองจูม น้องเห็ดเผิงลิ้นม้าครับ เบิ่งดอกมันชัดๆนะครับเนาะ กินได้กันครับแต่มันจะขมครับจะขึ้นในจักหน่อย ออกลายอยู่นะครับเนาะเห็ดเผิงลิ้นม้าก็ได้ นะครับดอกมันเสียวอยู่ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับพี่น้องเขาดงมาบ่ มาพอนำหาแฟนนะครับเนาะเพราะว่าแยกกันไปจะเจ้าพุ่นครับ ก็เกิดอยู่ในเงาไม้ นะครับน่าเห็ดเพิ่งแต่ครับ อีกบ้านเนี่ยแหละเนาะครับเนาะ งะพอดีครับ อากาศจะแห้งแน่ครับช่วงนี้ฝนจิ้มช่วงมาจีหามือแล้วครับ เห็ดเผิงหอมนะครับพ่อแม่พี่น้องเลย นี่นะครับ นะครับเนาะ แดงครับพี่น้องบ้าน นี่นะครับเนาะดอกจุ่มๆครับ นี่ก็มาพอกับแฟน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ ครับ พอดีมาพอเห็ดละโงกนะครับเนาะ
มดแดงกัด
เอาใบใหม่ออกให้พ่อพี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดละโงกยักษ์ จูมงามเลยนะครับ นี่แล้วนะครับเนาะ ไปพี่น้องเบิ่งกันต่อกันครับนะครับเห็ดแฟนครับ ออกจากพระลานมาพอกัน นี่เห็ดผมครับ ไปเบิ่งกันต่อครับครับพี่น้องบาน มาพออีกแล้วครับบาน เจ้าบานนะครับหมู่นี้ครับ มีจักจูม
สี่ศูนย์ โอ้
เลยเดี๋ยวเอาใบใหม่ออกเนี่ย
ดีนะ
นี่นะครับเนาะ นี่อีกสองจูม
ใส่หน่อยนะ ตายขาหลุด
เก็บค่อยๆ พี่น้องโอ้บริมามือเดียวนะครับเมื่อวานบ่ได้เข้า มาเตรียมจีบออกนะครับ มีแต่ดอกคันจูมนี่สิมีแต่ดอกงามๆนะนี่ วันนี้ก็คนก็ขึ้นมาหลายอยู่เด้ครับแต่ว่า ป่ามันกว้างแฮงเนาะครับเนาะ เฮ็ดมันก็เหลือคือเก่าครับเพราะว่าถ้ามันได้ออกคักๆนั่น โขบคักๆนั่นเอาไปได้ก็บ่เบิดนะครับเนาะพี่น้องพออีกแล้วครับ เฮ็ดละโงกเนาะครับเนาะ จูมีใหญ่งามๆเลยครับ นี่แหละครับแต่ดงเกิดในดงก็สิแนวนี้แหละเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ จูมเห็ดละโงกครับ ครับบาน เห็ดเผิ่งเขาสีชมพูครับ
พอแล้วบัดนี้
เห็ดชนิดนี้แหละครับที่เกิด มีหม่องเดียวครับใน อำเภอบุญทลิกนี่ครับก็คือหม่องนี้แหละเนาะครับเนาะ ใส่เอาดอกมันมา
เฮ็ดละโงกก็มีบัด
ใช่แล้ว อ้าวเห็ดละโงก ละโงกดงครับตัวนี้หรือละโงกแดงครับ นี่นะครับเนาะ ครับ เห็ดละโงกแดงนะครับเนาะ ดอกงามๆเลยครับ อยู่ที่อีกจุ่มหนึ่งครับบัน อยู่นี่หกหกพี่น้องครับ ครับ
อุ้ย
โอ้สีแห้ง
กระเด็น กระเด็นเลย
มาเบิ่งพี่อีกบันอยู่พี่อีกจุ่มหนึ่ง ทั้งจุ่มทั้งบานเนาะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะ นี่ครับ ละโงก แดงครับบ้านก็มี เก็บเห็ดอาจสิบ่มันปานใดเนาะครับเพราะว่าเฮาเก็บแบบอนุรักษ์เนาะครับ
ตัวนี้เฒ่า
บ่ได้เก็บแบบล้างผลาญเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง คันสิเอาแบบมันๆนั้นบ่ยั่งครับเสือเสือก็บ่ยั่งดอกน้อยมุนเบิดเนาะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งกันต่อครับ ผึ้งเขาสีชมพูพี่น้อง ให้เบิ่งชัดๆเนาะครับเนาะ นี่สองดอกครับ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ไกลๆนี่ ดอกมันเป็นแนวใดมันคือมีหม่องเดียวแต่ใน อำเภอในจังหวัดนี่แหละคือครับนี่
แบบงาม
อ่าเบิ่งกันต่อครับ นี่พี่น้องอีกจุ่มหนึ่ง เก็บถาเนาะครับเนาะ สามแฟนมาครับ นี่พี่น้องก็เบิ่งหัวมันนำเลยครับนี่ครับนี่ หัวมันจะเป็นแนวนี้นะครับ ขาวๆทางในนี่ต้นเห็ดระโงกขาวครับ ครับพี่น้องเห็ดระโงกแดงมัน
นี่
อือพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ละเห็ดระโงกดงเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมว่าเขาในนี่ถ้าได้ออกนั่น ถ้าได้ออกแล้วออกตลอดครับบูมไปเลยครับนี่ มาหมองเดียวเลยนะครับเมื่อวานก็เห็ดเผิง นี่เห็ดระโงกนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ระโงกแดงเนาะ
ดูผ้าหับมา
ราคาอยู่ตลาดนี่เท่าไรประมาณราคานี่
จักบ่หูแล้วแต่แม่ค้า
โอ้แล้ว แล้วจะไม่ได้เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายบ่ อยู่ครับอยู่แคบเนาะครับเนาะ อีกสองดอกครับ นี่นะครับเนาะ
สวยมากเลย
เขานะครับบาน สองดอกแฝดเลยครับ เฮ็ดเพิ่งเนียงกันนี่
ให้คนจิ๋ว
โซ่ดอกให้น้ำพี่น้องเมืองน้ำเนียนเป็นไง
เดี๋ยวเก็บก่อน
เพื่อให้พี่น้อง มีในทินเพื่อพี่น้องนี่กินได้ครับ
มันแห้งมันแหลก
ไปเมืองกันต่อครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เฮ็ดละโงกครับ ไปเมืองกันต่อครับพี่น้อง พี่น้องบ้าน เห็ดผึ้งแดงล้างแตกครับ เป็นหมูเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นะครับ จักดอก
หกดอก
ประมาณนี้นะครับเนาะโงกขาวนะครับบัดครับ เห็ดระโงกหุ่นนางแบบครับ ลองบัดครับ พอเห็ดระโงกขาวนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ดอกยางงามเลยครับ จักดอก
สอง
ประมาณนี้เนาะครับเนาะนะครับพี่น้องมันครับ อีกดอกนึงนะครับพอเรื่อยๆครับ เห็ดระโงกขาวนะครับเนาะ โชว์พี่น้องนี่ ดอกงามบ่ บ้านก็พอไข่นะครับเนาะ ไข่เห็ดระโงกด้วยครับบ่เป็นไข่แนวอื่น แม่นบ่ เดี๋ยวให้เช็คกันผู้เชี่ยวชาญ แม่นอยู่บ่
อืม ที่มันก็มีดอกอยู่ อืมแม่นอยู่
ไปงูเหลืองนะครับอีกดอกหนึ่งครับ ดอก หุ่นนางแบบคือเก่าครับครับ งูเหลืองนะครับเนาะ ขาวครับบัด อีกสองดอกนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งก็บ่เก็บเอานะครับโอ้ มันอยู่หลีแห่งนะครับเนาะ
สามดอก
ไปมันครับบัด วังหันนี่ก็บ่เห็นเนาะครับเนาะนี่ละหาเบิ่งดีๆครับพรีเซนเตอร์ผมคือหาบ่ค่อยเห็นเนาะเห็ดมื้อนี้ครับ ตาบ่ดีเท่ากล้องปานใดมื้อนี้ต้องใส่หิวข้าว ไข่เห็ดระโงกเหลืองนะครับอีกสองไข่ครับ นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ กำลังว่าสิเมื่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กำลังว่าจะสรุปเห็ดนะเอาอีกกันครับ เห็ดระโงกมื้อนี้ เก็บมวนที่กันเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องเบิ่งกันต่อครับสองไข่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เห็ดระโงก ระโงกขาวครับหวานขาวๆนะครับเนาะ พี่น้องบ้าน มาพออีกแล้วครับหมู่หนึ่งครับเห็ดระโงกเหลืองเนาะครับเนาะ เก็บเก็บเก็บกันบานนี้ครับ นี่ครับไข่ครับ ขาวๆเลยไข่ก็ได้ นะครับ กำลังว่าจะออกมาสรุปเห็ดครับยางลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เห็ดละโงกเหลืองนี่ครับหมู่นี้ครับ
เดี๋ยวเขาจังไปตัดขาน้ำกรด ตัดตีนน้ำกรดพี่
เพราะเพราะว่าเวลามันเอง
พี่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  พี่
อ่า
พี่
เก็บครับเก็บบานพรีเซนเตอร์เก็บอย่างเดียว นี่แหละครับป่าอุดมสมบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง การเก็บอาจสิบ่มันปานใดนะครับ เพราะว่าเขาเน้น เก็บในเชิงอนุรักษ์นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับหมู่นี้ครับ ยังอีกอยู่วันนี้
ย่างย่าง ย่างอยู่
โทษครับ ครับ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งบาน นี่แหละครับ เห็ดละโงก
ตัวนี้เป็นดอกเรียบร้อย
เก็บ ถอยหลังไปถอยหลังมาตามต้นไม้ง่ายหลังนี่ นี่นะครับ เก็บไปเรื่อยอีกก่อนนะครับก่อนสรุปเห็ดนะครับเนาะ ว่าสอนนะครับก็สิเอาอีกว่าสิพ่อซ้ำกันนะครับเวลาหลายแล้วประจักษ์ครับ ถึงสองไข่นะครับ ซ้ำไข่ไก่อยู่นะครับพี่น้อง รุ่นนั้นไข่ห่านก็มีหน่วยหนึ่ง ออกนำกันเลยเห็ดผึ่งแดงล้างแตกบาน ต่อเห็ดละโงกเลยนะครับเนาะ ไปพี่น้อง
น้ำ
พี่น้องสรุปเห็ดกันครับบานครับ ตานี่ก็ส่วนมากจะเป็นเห็ดละโงก ก็พอได้อยู่ครับเนาะมื้อนี้ซื้อว่าหมานอยู่ครับ เห็ดละโงกมีแต่ดอกงามๆนะครับ ตามในคลิปนั่นแหละครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดละโงกคือกัน ทั้งไต่ลายตะไคร้กับจูมทั้งเทิงนี่ เห็ดข้าวดินครับก็เห็ดเผิงพอได้ค่าน้ำมันรถเนาะครับเนาะ ไปตลาดเขาก็นี่คือกันไปครับคุยกันหลังคลิปบานครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับพี่น้องบานคุยกัน หลังสรุปเห็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้แหละครับเห็ดมื้อนี้ครับ ถือว่ามาเนี่ยครับไผ่กับนักบายนะครับเนาะ ตามในคลิปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่อยากมานะครับไม้กับมองเก้านะครับเนาะ ผู้จองครับมาทางเส้นบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคา อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เขามาก็ เขามาวัดพระลานเอวขันเขามีป้ายบอกมาตลอดทางเลยครับ แล้วก็มาจอดวัดพระลานเอวขันแล้วก็ย่างขึ้นมาคือผมบอกคลิปก่อนว่านี่นะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้องก็การเก็บเห็ดมื้อนี้ก็อาจสิบ่มันปานใดนะครับเพราะว่า เราเก็บแบบการอนุรักษ์ไว้นำนะครับเนาะเพราะว่าต้องมาทุกมื้อ เอามาทุกมื้ออันนี้ก็ได้ทุกมื้อคนก็มาหลายเด้ครับแต่ว่ามันก็เหลือคือเก่า นี่พวกลงไปก่อนเต็มตาเต็มตาเบิดนะครับ สนใจอยากมาก็ขึ้นมาครับแต่ว่าต้องมีคนหูทางขึ้นมานำนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าบ่ฮู้ทางมาแล้วอาจจะหลงป่าหลงทางก็ได้ครับ สมมติว่ามาเป็นกลุ่มจักเจ็ดแปดคนหรือสิบคนแนวนี้ก็ให้มีผู้ฮู้ทางจักสองคนนะครับหน่อยขึ้นมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กันนี้นะครับคือผม บอกไปคลิปที่แล้วนะครับการที่ผมบอกหมายบอกหยังนั่นก็เป็นการ ส่งเสริมให้กระตุ้นรายได้ในชุมชนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาเก็บเห็ดนี่ก็ต้องซื้อต้องกินนะครับ ต้องก็มีการจับจ่ายใช้สอยในหมู่บ้านเกิดการ เงินสะพัดในหมู่บ้านนำนะครับเห็ด นี่ก็ได้ขายคือกันครับบางเทื่อพ่อแม่พี่น้องมาบ่ได้เนาะบ่ฮู้ห่มบ่ฮู้หยังบางเทื่อ ก็ซื้อเมื่อก็มีนะครับส่วนมากสิซื้อเมื่อละหลาย แต่ว่าป่านี่กว้างใหญ่ไพศาลครับบ่เบิดดอกครับเห็ดนั่น อยู่ที่คนที่ฮู้หมายมันบ่ฮู้หม้องบ่หั่นล่ะครับ เอานะครับเนาะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่มักท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาให้สู่พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อผมจะได้แจ้งข่าวแจ้งหยังไปว่าเฮ็ดหยังมันออกแต่ละมื้อ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอตัวลงก่อนครับบัด ตอนนี้ก็สี่โมงสิห้าโมงเช้าแล้วมื้อนี้สวยที่สุดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ